สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะเพื่อกับเสียงเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะเริ่มจากการแปรงฟันนะคะ เพราะว่าวันนี้ต้องมีอะไรในคลิปตอนเปิดคลิปค่ะ แล้ววันนี้ก็จะบุมบุมหลังจากนั้นนะคะวันนี้จะเอาน้ำที่เพิ่งแปรงฟันเมื่อกี้นะคะ มาสาดใส่หน้าค่ะเราเล่นค่ะน้ำส้วมค่ะเราเล่นอีกแล้วค่ะ ความจริงเป็นน้ำสะอาดค่ะ จากนั้นนะคะวันนี้จะเอาผ้านะคะ มาแคะขี้มูกค่ะ แล้วก็จะเอาไปแคะขี้ตาอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาป้ายหน้าต่อทำไมคะดิฉันก็ไม่รู้ค่ะ วาริสนะคะก็จะบีบเซรั่มนะคะ มาป้าบป้าบถูถูปึ๊บปึ๊บปีบปีบบนหน้านะคะ ตอนนี้หน้าวาริสใสแล้วค่ะ ยังไม่หมดค่ะวาริสจะทาอีกค่ะ เพราะวาริสเรื่องมากค่ะ แล้ววาริสนะคะก็จะเอานี้มาถูหน้าอีกแล้วค่ะ ตอนนี้หน้าวาริสใสเป็นกระจกอีกแล้วค่ะ แล้วก็จะเอาที่ปิดอาหารนะคะ มาปิดบนปลามาเอาจะเอาหมากนะคะ มาแปะบนหน้าค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำอันนี้นะคะ มาถูถูคออาวาริสเอาปลอมค่ะ ปลอมปลอมค่ะวริศไม่อ่านหนังสือแล้ววริศทำอะไรคะเนี่ยเอาวริศดูคลิปตัวเองค่ะ แล้วก็โชว์ค่ะวริศดังมากค่ะ แล้วก็หลับแล้วค่ะโอเคค่ะขอกฟีไปว่าเอาวริศตื่นใหม่แล้วค่ะโอเคค่ะวริศลอกหมากออกมานะคะ แล้วก็ มากค่ะ แล้วก็จะเอามาร์กโดราเอมอนนะคะ มาติดบนหน้านะคะ ตอนนี้วริศเป็นโดราเอมอนแล้วค่ะ เพื่อนวริศเป็นโนบิตะค่ะอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็ปิดไฟปลอมอีกแล้วค่ะ มาริสไม่เคยสวดมนต์ค่ะ หมอนวริศไม่เคยโดนมือวริศเลยค่ะ โอเคค่ะ ปลอมเสร็จปลอมโอเคปลอมเสร็จแล้วค่ะ แล้ววริศให้ดูเวลานะคะ แต่อย่าเชื่อค่ะวริศยังไม่หลับตอนนี้วริศเอามาร์กออกแล้วค่ะวริศจะทำวริศยังไม่หลับค่ะวริศยังไม่หลับค่ะ โอเคค่ะวริศเอาวันนี้มาทาได้อีกแล้วค่ะยังทาไม่หมดค่ะ โอ้โหวาริศโอ้โหโอเคค่ะวาริศแกะผมแล้วค่ะ เอาอีกแล้วค่ะทาอีกแล้วค่ะวันนี้นอน6 โมงเช้าแน่เลยค่ะ โอ้โหโอเคค่ะวันนี้หวีผมค่ะ เอายิ้มปลอมค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะโอเคค่ะวันนี้ถอดแว่นแล้วนะคะหลับจริง ๆ หรือยังคะหลับแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ